คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนแปลงใบหน้าให้สวยขึ้น แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนไหมครับ คุณอาจจะเริ่มจากการทำตามคนอื่นๆ เช่นไปเสริมจมูก ไปทำตาสองชั้น แต่ทำแล้วก็ยังไม่สวยถูกใจ มันเพราะอะไรแล้วจะทำยังไงดี และนี่คือสิ่งที่หลายๆคนยังไม่เข้าใจ นั่นก็คือใบหน้าที่สวย เริ่มจากกระดูกโครงหน้าครับ สวัสดีครับ หมอโฮป นายแพทย์อธิคม ถนัดพจนามาศ ศัลยแพทย์ตกแต่ง กับ Channel Dr. Hope Plastic Surgery กับความรู้และความจริงในเรื่องศัลยกรรมตกแต่งครับ วันนี้ผมจะมาเผยรายละเอียดของการผ่าตัดยุบโหนกแก้มครับ ปัญหาหนึ่งของใบหน้าที่พบเยอะในคนไทยเราก็คือเรื่องของใบหน้าที่กว้าง โหนกแก้มใหญ่หรือสูง ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากรูปร่างของกระดูกโหนกแก้มครับ
เรามาดูโมเดลนี้กันครับ ส่วนสีเหลืองนี้ก็คือกระดูกที่ชื่อว่าไซโกมาหรือกระดูกโหนกแก้มเนี่ยแหละครับ ซึ่งจะมีผลต่อรูปร่างของใบหน้าส่วนกลาง บริเวณนี้เรียกว่า zygomatic arch ถ้าคลำดูก็จะอยู่หน้ารูหูครับ ซึ่งเป็นส่วนที่มีผลต่อความกว้างของใบหน้า คนที่มีปัญหาใบหน้าส่วนกลางกว้าง การแก้ไขก็จะต้องเป็นการลดส่วนนี้ครับ บริเวณนี้คือ zygomatic body คนที่โหนกแก้มสูงหรือโหนกมากๆ ก็จะเกิดจากส่วนนี้ครับ การผ่าตัดยุบโหนกแก้มจะมีแนวการตัดกระดูกอยู่ 2 ตำแหน่งครับ ซึ่งก็คือบริเวณ zygomatic arch และบริเวณ zygomatic body ครับ โดยการตัดบริเวณ zygomatic arch ตรงนี้ สิ่งที่ต้องระวังก็คือเส้นประสาทที่ควบคุมใบหน้าครับ ถ้าเกิดการบาดเจ็บจะทำให้หน้าเบี้ยวได้ครับ จุดนี้แพทย์ที่ทำการผ่าตัดจึงต้องแม่นเรื่องของกายวิภาคมากๆครับ ส่วนการตัดบริเวณ zygomatic body ตรงนี้ แนวการตัดจะแบ่งเป็น 2 แบบ คือแบบเส้นตรงและแบบตัว L ซึ่งจะมีการตัดเนื้อกระดูกออกบางส่วนก็ได้ ทั้งนี้การเลือกแนวการตัดแบบไหน ต้องตัดกระดูกออกหรือไม่ขึ้นอยู่กับรูปร่างของกระดูก ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าจะลึกเกินไปและเป็นหน้าที่ของศัลยแพทย์ตกแต่งในการเลือกวิธีการครับ โดยอาศัยหลักการว่าแนวการตัดจะต้องอยู่เข้ามาด้านในกว่าจุดที่โหนกสุดของกระดูกที่ต้องการจะยุบครับ เช่นถ้าจุดที่โหนกสุดที่ต้องการจะยุบอยู่ตรงนี้ แนวการตัดก็ควรเป็นแนวนี้ ไม่ใช่แนวนี้ครับ ไม่อย่างนั้นการยุบก็จะไม่เห็นผลครับ
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์และสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆจากหมอโฮปทุกวันเสาร์ครับ และฝากติดตามเพจ Dr. Hope Plastic Surgery ด้วยนะครับ
เรามาดูแบบจำลองกะโหลกจากคนจริงกันบ้างนะครับ อันนี้ทำมาจาก 3D Printer ซึ่งมาจากการทำ CT สแกนครับ ผมเคยได้พูดถึงไปแล้วในคลิปเรื่องการต่อกระดูกฐานจมูกครับ ผมได้ทำการตัดเอาไว้แล้ว คนนี้มีปัญหาหน้ากว้างแต่โหนกแก้มด้านหน้าไม่ได้สูง แนวทางการยุบโหนกแก้มก็จะเป็นการยุบส่วนนี้เข้ามาด้านใน ซึ่งก็จะทำให้ใบหน้าแคบลงครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะแคบเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะถ้ายุบมากเกินไปจะไปเบียดกระดูกกรามล่าง บริเวณนี้ทำให้อ้าปากได้ลำบากครับ ส่วนด้านหน้า ก็ไม่ต้องยุบลงมาครับ แต่ถ้ามีปัญหา โหนกแก้มทางด้านหน้าสูงด้วย ก็จะถอยตรงบริเวณนี้ เข้าไปด้านหลังครับ เมื่อยุบกระดูกตามที่ต้องการแล้วก็จะยึดกระดูกด้วยการใช้เพลทและสกรูครับ เพราะกระดูกโหนกแก้มจะเป็นตำแหน่งเกาะของกล้ามเนื้อที่ใช้เคี้ยวอาหาร ถ้าไม่ยึดไว้กระดูกก็จะเคลื่อนไปจากตำแหน่งที่ต้องการได้ครับ การที่เราเห็นแนวการตัด แนวการยุบจากแบบจำลองนี้ดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ในการผ่าตัดจริงจะไม่สามารถเห็นกระดูกได้ทั้งชิ้นแบบนี้ครับ เพราะจะเปิดแผลแค่บริเวณที่จะตัดเท่านั้นเพื่อป้องกันปัญหาแก้มย้อยหลังผ่าตัดครับ การใช้แบบจำลองในการวางแผนจึงทำให้การผ่าตัดแม่นยำและใช้เวลาสั้นลงครับ
ความสวยของใบหน้าเริ่มมาจากพื้นฐานโครงสร้างข้างใน นั่นก็คือกระดูกโครงหน้านั่นเองครับ หลายๆคนไม่เข้าใจหรือไม่ทราบว่าที่เรารู้สึกว่าตัวเองยังไม่สวยมันมีสาเหตุมาจากตรงไหน แล้วก็ไปแก้ปัญหาไม่ตรงจุด ส่วนใหญ่ก็เลยเริ่มที่การเสริมจมูก เมื่อเสริมแล้วก็ไม่พอใจก็แก้แล้วแก้อีก ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะให้ความสนใจแต่ที่จมูกโดยไม่ได้วิเคราะห์ใบหน้าโดยรวมทั้งหมดศัลยแพทย์ตกแต่งที่ดีไม่ได้มองแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งบนใบหน้า แต่ว่าต้องมองทั้งใบหน้า การเข้าใจและสามารถวิเคราะห์ใบหน้าโดยรวมได้ทั้งหมด จึงจะสามารถวางแผนการผ่าตัด เลือกการผ่าตัดที่ถูกต้อง เพื่อให้ได้ใบหน้าที่สวยงามครับ เพราะผมรู้ว่าคุณไม่ได้อยากเป็นคนที่จมูกสวย ตาสวย หูสวย แต่คุณอยากได้ใบหน้าที่สวยใช่ไหมครับ ใครที่กำลังศึกษาข้อมูลเรื่องของการทำศัลยกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเสริมจมูก ทำตาสองชั้น ยกคิ้ว ดึงหน้า ยุบโหนกแก้ม ตัดกราม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆจากหมอโฮปครับ หรือถ้ามีปัญหาข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม เขียนคุยกันด้านล่างในคอมเมนต์ หรือเข้าไปคุยกันในเพจ Dr. Hope Plastic Surgery ได้นะครับ สุดท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เข้าใจเรื่องของการยุบโหนกแก้มมากขึ้นนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ